ไงบ้าง เจ็บมากไหม ต้องห่วงพี่นะ พี่โอเค ส่วนรอยช้ำเดี๋ยว แต่งหน้าปิดก็ไม่มีใครเห็นแล้ว ตอนนี้คุณสินส่งคนตามพี่
นี่ครูยังไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ พ่อทำขนาดนี้ครูยังไม่เลิกใช่ไหม
เขาทำอะไรเรากับคุณเล็กอีกหรือเปล่า
นี่ครูมาเป็นห่วงทำไม เดี๋ยวแค่กลัวจะหลอกใช้ผมไม่ได้แล้ว
ไม่จริงนะอันดา ครูไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะ
ไม่คิดแล้วอะไรอ่ะ ผมอุตส่าห์เล่าให้ครูฟังทุกอย่างผมคิดว่าครูหวังดีอ่ะ ผมเชื่อใจครูอ่ะ แต่ที่ครูทำดีกับผมอ่ะ มันเป็นเพราะครูแค่อยากเอาแม่
ใจเย็นๆอันดา มันไม่ใช่อย่างนั้น ครูรักแล้วก็หวังดีอันดากับคุณเล็กจริงๆนะ
ถ้าหวังดีแล้วเป็นแบบเนี้ยมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูเลย
อันดา อันดาเดี๋ยวเดี๋ยวอันดาเดี๋ยวก่อนอันดา จะโกรธครูก็ได้นะ แต่ต้องฟังทุกอย่างให้รู้เรื่องก่อน
จะแก้ตัวอะไรอีกอะ
ครูยอมรับว่าผิดที่ไปยุ่งกับคุณเล็ก แต่ที่ทั้งหมดมันเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าคุณรินเขาเอาเรื่องครูไปแบล็กเมลคุณเล็กเพื่อบังคับให้คุณเล็กยอมโหวตลูกเขากลับเข้ามาในสยามระพี ครูไม่เคยคิดจะทำให้อันดากับคุณเล็กเดือดร้อนเลยนะ กี้เห็นการ์ดวันเกิด ไม่รู้ว่าอันดาจำได้เปล่า ปีนั้นน่ะ คุณเล็กทะเลาะกับพ่อของเรา เรื่องที่เขาไปซื้อคอนโดใหม่ให้ผู้หญิงคนอื่น แต่แทนที่พ่อเขาจะขอโทษ เชื่อป่ะ เขาแม่งตีคุณเล็กซ้ำอีก คุณเล็กนั่งร้องไห้ ตัวมีแต่รอยช้ำ แล้วพอครูเห็น ครูก็ไม่เข้าใจเลยนะ ว่าทำไมผู้หญิงคนหนึ่งที่ทั้งรักลูกดูแลครอบครัว แถมยังตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีอ่ะ ทำไมวะ ทำไมถึงไม่มีใครดูแลเขาเลยอ่ะ
พูดได้ดีแค่ไหนอ่ะครูก็ผิดที่ไปชู้กับแม่
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย